นะสวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวพี่อัยจะมาเข้าออเดอร์ตรงนี้อีกสักหนึ่งออเดอร์นะครับ จะมาเข้าออเดอร์ตรงนี้อีกสักหนึ่งออเดอร์พี่อัยจะรอแท่ง The Final นะครับ The Final stick ซึ่ง ค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับน้อง เดี๋ยวพี่อัยอาจจะรอ The Final นะครับ ต้องรออีกสักครู่นะครับ ตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นแนวเส้น Grid นะครับ ตรงนี้เป็นแนวปลายไส้อ่ะเดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะครับ น่าสนใจนะครับ แท่ง The Final นะครับ ถ้าได้จุดเข้าในโซนนี้นะครับ โซนระหว่างเส้นสีเหลืองกับสีฟ้าตรงนี้นะครับ น่าสนใจครับ หลังแท่งนี้เป็น The Final นะครับ หลังแท่งนี้นะ ถ้ากราฟดีดลงมาได้จุดเข้าได้ระยะพี่อัยจะกดเข้าออเดอร์ buy นะครับ อาจจะลงแค่เส้นเหลืองนะครับ อืมทำท่าจะดีดเลย อ่ะรอนิดนึงครับ รอนิดนึง แท่งนี้เป็น The Final นะครับ มาครับพี่อัยกดเลยนะครับ ลงมาในโซนของแถบเส้นสีเหลืองกับสีฟ้าที่พี่อัยคาดการไว้นะครับ ว่า ไม่น่าจะผ่านตำแหน่งนี้นะครับ เส้นเหลืองเป็นแท่งเอ่อเป็นเส้น Grid นะครับ เส้นฟ้าตรงนี้เป็นแนวปลายไส้ของแท่งนี้นะครับ น่าจะมีแรงส่งกราฟขึ้นตรงจุดนี้นะครับ แท่งนี้เป็น The Final นะครับ มาดูกันครับ แท่งก่อนหน้าก็แสดงให้เห็นนะครับว่าแรงเทขายนะครับ เริ่มที่จะหมดแรงนะครับ เริ่มที่จะหมดแรงก็ ทำให้การกดออเดอร์ในแท่งนี้เนี่ยค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า มีเปอร์เซ็นต์การชนะสูงนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามคาดครับนะครับ วินสวยๆลากันเท่านี้ครับน้องครับ สวัสดีครับผม